บล็อกอยู่ตรง เขาเรียกว่าอะไรศุลกากรเหรอคะ ตาตาน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามป๋องอิตาลี Channel นะคะ วันนี้ป๋อง มีกล่องพัสดุมาส่งค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ของที่อยู่ข้างในมันเหมือน อย่างที่ใจเราคิดไหมเนาะ นี่จ้า ของมาจากอังกฤษนะคะ อันเนี้ยป๋องรอ1 เดือนเลยค่ะ คือป๋องสั่งกระเป๋ามาจากอังกฤษแล้วทีเนี้ย เขาเหมือนกับบล็อกอยู่ตรง เขาเรียกว่าอะไรศุลกากรเหรอคะ ที่นี่เขาเรียกว่าโดกานะ ตะกี้ไปรษณีย์เพิ่งมาส่งเลยจ่ายไป20 ยูโร รอนานมาก คือแต่ก่อนอะ อังกฤษเขายังอยู่ใน ยุโรปนะคะ แต่ตอนนี้เขาแยกออกไป ทีนี้พอ ส่งของซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยมีปัญหาเนาะ ตามกันสามีโทรตามให้อยู่2 ครั้ง แล้วเราก็คอยเช็คสถานะอยู่ตลอดค่ะ มาถึงเซตทีเปิดดูกันเลย ตื่นเต้นนี่คืออันเนี้ยป๋องอยากได้แฮงแต่ว่าที่ช็อปที่อิตาลีไม่มีค่ะ ที่โรมไม่มีตาตาน โอ้ยคุณ เปิดเลยเปิดเลย ส้มส้ม เลย แอร์เมสอีกแล้ว คนเขาชอบเนาะคุณเนาะนี่จ้าได้ถุงกระดาษ กระดาษเอาไว้ก่อน ดูข้างในก่อน อุ้ยคุณ ตาแตน ตาแตน อันนี้เป็น สายกระเป๋าค่ะ อันนี้เป็นยาวๆสายกระเป๋านะ อุ้ยคุณตาดาน อันนี้คือน้องกระเป๋า น่ารักไหม น่ารักเนาะคุณเนาะ เป็นมินิค่ะ อันนี้เป็นด้านหน้านะผมคิดว่ามันมีลายอันนี้เป็นด้านหลังแต่ว่าเวลาเปิดก็จะเปิดตรงนี้ นี่ไปแอบดูรีวิวมาเรียบร้อยแล้ว ข้างในก็จะเป็นโล่งๆนะจ๊ะไม่มีอะไร เดี๋ยวป๋อง ลองใส่สายจ้า อุ้ยสายเขาก็เป็นเดี๋ยวเรา control ก่อน โอเคเนาะ สายก็ ยังไม่ได้ใช้คุณ เห็นไหมเนี่ย สายก็ ยังไม่ได้ใช้คุณ เห็นไหมเนี่ย น่ารักมาก เดี๋ยวผมลองสะพาย พอใช้หน้าร้อนได้เลยค่ะเดี๋ยวสะพายให้ดูก่อน จ้า พอดีอะคุณคะ แต่มุมหลังบ้านป๋อนี่ไม่ดีเลย สวยชอบ พอดี กับผู้หญิงไซส์สั้นๆไม่ใช่ไซส์เล็กนะคะไซส์สั้นๆเหมือนเราว่าเขาจะอยู่ตรงนี้พอดี เดี๋ยวป๋องไปเอาอัน ลองเอาโทรศัพท์กระเป๋าตังอะไรมาใส่ดีกว่าค่ะ มาจ้ะรีวิวกันสดๆอย่างนี้เลย กระเป๋าตังนะจ๊ะ ใส่เลย กระเป๋าตังป๋องจะชอบใช้เป็นใบสั้นเพราะว่าส่วนใหญ่กระเป๋าป๋องจะเป็นใบเล็กนะแล้วก็โทรศัพท์ หนึ่งเครื่อง ใส่ได้คุณ เห็นไหม มาถึงทันเวลาเที่ยวหน้าร้อนพอดีเลย สะพายไปเที่ยวเวนิสเลยเนาะอาทิตย์หน้าผมจะไปเวนิสนะ สวยอะชอบ ให้ดูก่อน พอใส่ เป๋าตังแล้วใช่ไหมอ่ะ ก็จะเป็น แบบนี้ ป๋องอาจจะใช้โทรศัพท์ทีละ2เครื่องนะคะก็ เพราะว่าใช้ทำงานด้วยเนาะ แล้วก็ใช้เวลามีสายเข้าสายออกเนี้ยพอดีค่ะคุณขาได้กระเป๋าตังค์ใบเล็ก1โทรศัพท์2เครื่องแล้วก็กุญแจบ้านนะ สำหรับคนที่พกแป้งผมว่าได้อีกเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาก็จุอยู่ แต่ปองอ่ะ ไม่พกแป้ง แต่งหน้าออกบ้านครั้งเดียว ชอบคุณ นี่ ได้เล็กๆ วันนี้ผมไปก่อนแล้วนะมาเปิดกระเป๋าให้ดูเฉยๆค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะ
ฝากติดตามมาดามป๋องอิตาลี ก็แม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ป๋องด้วยนะคะป๋องจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันเยอะๆค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปวิดีโอค่ะ